สวัสดีครับ
หนูฝากเหน็บไมค์ให้หนู
สวัสดีครับ
กระเถิบเข้ามาอีก
เชิญด้านหน้าหน่อย
ใกล้ๆ
ครับ
ครับผมโอเคครับ
รอแป๊บข้างหลังรอแป๊บ
เหตุผลหลักๆเลยค่ะที่ตัดสินใจครั้งนี้
สักครู่นะครับพร้อมไหมครับพี่ บอกแล้วครับ สักครู่เดียวนะครับ
ได้เลยค่ะ
ถามเหตุผลทำไมถึงได้ลาออกจากมา
ครับ วันนี้ผมได้ยื่นจดหมายลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ทั้งที่ในทะเบียนพรรคการเมือง และที่ในทะเบียนพรรคประชาธิปัตย์นะครับ และอย่างที่ผมได้ลงแถลงการใน Facebook ของผมนะครับ ชัดเจนนะครับว่าผมอยากจะกราบขอบคุณ สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมขอบคุณท่านหัวหน้าพรรคซึ่งผมได้โทร กราบเรียนท่านไปแล้ว รวมทั้งกรรมการบริหารพรรคทุกท่านนะครับขอบคุณ สำหรับการให้เกียรติและให้โอกาสผม ได้มีโอกาสมาทำงานกับพรรคการเมืองที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับ และใน คำแถลงการได้เขียนชัดเจนนะครับว่า ไม่ได้เกิดจากความขัดแย้งใดๆแต่มาจากอุดมการณ์และความฝันของผมนะครับ ที่ออกมาทำงานการเมือง ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงในประเทศไทยจริงๆเพราะวันนี้ อย่างที่เราเห็นนะครับว่าประเทศไทยกำลังอยู่ในภาวะที่วิกฤตนะครับ และสถานการณ์อย่างนี้รอไม่ได้ และด้วยความมุ่งมั่นนะครับที่จะ แก้ปัญหาของประเทศที่เริ่มต้นด้วยจากการพัฒนาคนเรื่องการศึกษา เนี่ยแหละครับก็คือความตั้งใจคืออุดมการณ์นั้นแน่วแน่และตัดสินใจอย่างรอบคอบ ว่าจากนี้เป็นต้นไปก็จะใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ทั้งหมด มาใช้ในการเปลี่ยนแปลงประเทศและเริ่มต้นจากการเปลี่ยนเรื่องของการศึกษาไม่ฉะนั้นแล้ววันนี้ประเทศไทยสู้ไม่ได้เมื่อการศึกษาไม่ดีเราก็ไม่สามารถที่จะสร้างคน ที่ต่อสู้กับเศรษฐกิจซึ่งวันนี้ประเทศไทยลำบากมาก ก็ไม่เกิดเศรษฐกิจใหม่ และก่อให้เกิดปัญหาของสังคมปัญหาครอบครัว และผมเห็นอยู่นะครับว่าวันนี้ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยน เราแพ้เวียดนามแน่นอนซึ่งตรงนี้ผมยอมไม่ได้ครับนี่ก็คือเหตุผลคือความตั้งใจและความมุ่งมั่น ขอบคุณครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าทางพรรคยังคงเดินหน้าตัดสินใจร่วมรัฐบาลแล้วทำให้การเมืองมันยังคงอยู่กับที่หรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
นั่นเป็นการตัดสินใจของพรรคครับผมก็ให้เกียรติ กับท่านหัวหน้าพรรคแล้วก็ผู้ใหญ่ในพรรคครับ
ค่ะแต่ว่าเหตุผลหนึ่งที่ตัดสินใจลาออกไม่อยู่ต่อเนี่ยก็เพราะเหตุผลนี้ด้วยหรือเปล่า
เหตุผลชัดเจนครับเพราะผม มีความฝันมีอุดมการณ์นะครับว่าอยากเห็นการเมืองเปลี่ยนแปลงและสถานการณ์นี้มันรอไม่ได้จริงๆผมเชื่อว่าทุกท่านก็เห็นเหมือนกันนะว่าสถานการณ์ในประเทศไทยวันนี้ วิกฤตทางการเมืองสังคมเศรษฐกิจความมั่นคง และถ้าเกิดจะเปลี่ยน จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดมันต้องเริ่มต้นด้วยการพัฒนาคนการสร้างการศึกษาก็ตั้งใจจะมุ่งหน้าเดินทำงานเรื่องนี้ ตามอุดมการณ์ตามความรู้ความสามารถที่มีครับ
แต่ว่าถ้าพรรคอยู่ร่วมรัฐบาลเนี่ยการที่จะผลักดันเราก็ยังจะมีโอกาสมากกว่าไหมคะ
วันนี้อย่างที่เห็นนะครับยังไม่มีสถานการณ์อะไรที่ดีขึ้นยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงและผมก็ย้ำนะครับว่ามันคงจะรอไม่ได้มันคงต้อง ถึงเวลาแล้วล่ะครับ
ที่ว่าเปลี่ยนแปลงคือจะไปตั้งพรรคใหม่หรือเปล่าคะเพราะมีข่าวว่าดร.เอจะไปตั้งพรรคใหม่เป็นหัวหน้าพรรคพรรคไทยก้าวเข้าไทยก้าวใหม่อะค่ะ
ครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังคุยกับผู้ร่วมอุดมการณ์เดียวกัน ผมเชื่อว่ามีคนที่มีอุดมการณ์ร่วมกับผมเยอะนะครับอุดมการณ์ที่อยากเห็นประเทศไทยดีกว่านี้จริงๆแล้วเห็นว่าที่ผ่านมาไม่มีการเปลี่ยนแปลงตอนนี้ก็จะต้องเดินทางครับเดินทางคุยกับทุกคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันรักชาติแล้วอยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเริ่มต้นด้วยการศึกษาสัปดาห์หน้าผมจะเดินทางไปต่างประเทศครับเพราะว่าจะไปดึงความร่วมมือ จากทั้งภายในและก็ต่างประเทศก็จะเริ่มต้นด้วย การเยือนประเทศสหรัฐอเมริกาไปคุยกับสถาบัน AI ระดับโลกที่ผมดึงมาประเทศไทยแล้วแล้วก็ขอความร่วมมือ กับทุนฟูไบรท์ให้ ยังคงให้ทุนการศึกษานักเรียนไทยเพราะวันนี้เวียดนามมีคนเรียนอยู่ที่อเมริกามากกว่า 30,000 คนแล้วประเทศไทยจะไม่ถึง 5,000 คนแล้วและก็ยังจะไปดูเรื่องงานวิจัยทางการแพทย์จากมหาวิทยาลัยระดับโลกด้วยครับเนี่ยครับก็คือมีความตั้งใจแล้วเดินหน้าต่อครับ
ผู้ร่วมอุดมการณ์นี่คือชื่อคุณหญิงกัลยาด้วยป่ะคะ
ค่ะแล้วก็เลยเห็นบอกว่าที่คุณหญิงกัลยา
คุณหญิงกัลยาเป็นหนึ่งใน ปูชนียบุคคลทางด้านการศึกษาและวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีครับและก็คงจะมีหลายๆคนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ นะครับคนที่มีความรู้มีพลังความรู้และที่สำคัญก็คือมีอุดมการณ์อยากเห็นประเทศไทยดีขึ้นและมีความกล้าหาญที่วันนี้แหละครับทุกท่านรอไม่ได้นะครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านออกมาทำงานทางการเมืองร่วมกันครับ
นอกจากคุณหญิงกัลยาแล้วมีคนอื่นที่เคยอยู่ร่วมทำงานด้วยกันมาในพรรคด้วยไหมคะ
กำลังคุยกันอยู่ครับก็อยากให้ติดตามนะครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านที่รักชาติอยู่อุดมการณ์เหมือนกันอยากจะเปลี่ยนประเทศไทยเริ่มต้นด้วยการศึกษาเหมือนกันนะครับผมก็จะไปคุยด้วยครับ
มองยังไงคะกับสถานการณ์การเมืองณวันนี้ค่ะในภาวะที่ท่านนายกเนี่ยก็ไปรักษาการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็อยากให้ครม.ชุดใหม่นั้นได้วางทิศทางของประเทศไทยไม่ฉะนั้นแล้ววันนี้ ทั้งคนไทยและต่างชาติเนี่ยสูญเสียความมั่นใจกับประเทศไทยไปมากก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับ
หน้าตารัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยศึกษา เท่าที่ดูเนี่ยฝากความหวังได้ไหมคะเพราะว่าเขาเป็น
ก็ยังต้องให้โอกาสนะครับเพราะว่ายังเพิ่งเริ่มต้นเองครับ
คุณหญิงกัลยาตอบรับหรือเปล่าคะว่าจะมาร่วมทำพรรคด้วยกันอย่างเงี้ย
เราคุยกันหลายๆคนนะครับเพราะว่าผมไม่อยากจะระบุว่าเป็นใครแต่ว่าเรามีการพูดคุยกันหลายคนจริงๆนะครับทั้งในแวดวงวิชาการทั้งแวดวงทางด้านอุตสาหกรรมธุรกิจ แวดวง อื่นๆนะฮะโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ๆตอนนี้ก็กำลังคุยกันอยู่ครับ
จะเปิดตัวชัดเจนกันได้เมื่อไหร่คะหมายถึงว่าเบื้องต้น
อ๋อยังคุยกันอยู่เลยครับยังเดี๋ยวคงต้องรออีกสักพักครับ
เห็นมีบางคนอาจจะอยากให้ดร.เอลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากทมในสมัยหน้าที่เตรียมจะเปิดประมาณปีหน้าอะไรเงี้ย
ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณทุกคนที่ยังสนับสนุนที่จริงแล้วกทมนี่เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นงานที่ผมรัก เพียงแต่ว่าวันนี้สถานการณ์บ้านเมืองวันนี้อยู่ในภาวะที่ทุกคนต้องช่วยกันครับเพราะอย่างที่ท่านเห็นนะครับวันนี้วิกฤตทางด้านเศรษฐกิจซึ่งเชื่อมโยงกับการศึกษาว่าวันนี้คนไทยเราไม่สามารถแข่งขันได้จริงๆผมมีความสนใจกับเรื่องของภาพรวมเพราะถ้าเกิดประเทศเปลี่ยนไม่ได้การศึกษาเปลี่ยนไม่ได้อย่าหวังนะครับว่าประเทศไทยจะมีอนาคตครับ
แสดงว่าไปการเมืองระดับประเทศแล้วใช่ไหมคะไม่ย้อนกลับมาท้องถิ่นในกทมแล้วใช่ไหมคะ
ดรแนวทางการศึกษาของเราที่เราจะดันขึ้นเนี่ยเราจะทำยังไงมันถึงจะได้รับความสนใจเพราะว่าในพรรคภูมิใจไทยเองเขาก็มีด้วยสมมุติเราแนวทางบอก
คือวันนี้ต้องยอมรับนะครับว่า การเมืองไม่ได้พูดเรื่องการศึกษาเลย ไม่ได้พูดเลยครับทั้งที่วันนี้การศึกษานี่คือจุดเป็นจุดตายนะ การศึกษาไม่ได้ทางเลือกนะเป็นทางรอดท่านดูสิครับวันนี้เวียดนามไปถึงไหนละ วันนี้เวียดนามไปถึงไหนแล้วและบอกได้เลยถ้าเกิดเราไม่ปรับวันนี้เราแพ้เวียดนามแน่นอนตอนที่ผมเกิดมานะครับ ตอนที่เรียนหนังสือเนี่ยเขาบอกไทยจะเป็นเสือตัวที่5ของเอเชียใช่ไหมต่อจากเกาหลีฮ่องกงไต้หวันสิงคโปร์วันนี้กลายเป็นหัวหน้าเต่าของอาเซียนไปแล้ว ซึ่งผมเชื่อว่าคนรุ่นผม รวมทั้งรุ่นน้องๆเนี่ยเรารับตรงนี้ไม่ได้นะครับดังนั้นทิศทางใหม่ในการศึกษาวันนี้จำเป็นอย่างยิ่งเริ่มต้นนะครับมุ่งมั่น และต้องเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญอันดับแรกในการที่จะฟื้นฟูประเทศครับไม่มีครับไม่มีประเทศไหนในโลกเลยที่เขายกระดับจากประเทศที่ยากจนประเทศด้อยพัฒนาขึ้นมาเป็นประเทศที่เขาร่ำรวยประเทศที่พัฒนาแล้ว และมีคุณภาพชีวิตที่ดีโดยที่เขาไม่ยึดถือเรื่องการศึกษาเป็นเรื่องแรกไม่มีครับท่านดูสิงคโปร์ดีครับลีกวนยูทำอยู่ไม่กี่เรื่องครับเรื่องแรกก็คือให้การศึกษาเรื่องที่สองก็คือให้คนเขาพูดภาษาอังกฤษเรื่องที่สามก็คือการปราบคอร์รัปชันมีอยู่เท่านี้แหละครับการศึกษาต้องมาก่อนไม่ฉะนั้นประเทศไทย จากนี้ไปไม่กล้าจินตนาการนะครับว่าเราจะลงไปถึงไหนและจะถดถอยไปถึงไหนอีก
ขอย้ำอีกทีว่าหมายถึงว่าเราไประดับประเทศแล้วใช่ไหมคะเราไม่ผู้ว่ากทมเนี่ยค่ะเพราะว่าตอนนี้คนก็ตามอยู่อะค่ะ
วันนี้เรื่องของประเทศเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับและวันนี้ผมก็โฟกัสในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ในระดับประเทศครับ
จะเปิดตัวพรรคทางการเมื่อไหร่ครับ
โอ้ยังเลยครับก็ วันนี้ก็ตั้งใจมากราบพระแม่ธรณีแล้วก็ ขออัญเชิญท่านไปคุ้มครองผมด้วยนะครับ ขอเชิญท่าน นะครับและ ก็ติดตามนะฮะเพราะว่าตอนนี้ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับที่มีอุดมการณ์เดียวกันอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงและเริ่มต้นจากการศึกษา เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราไม่เริ่มตรงนี้ ยากครับ ก็ขอกำลังใจด้วยครับก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับเพราะเรียนย้ำนะครับ มาทำงานทางการเมืองลาออกจากทุกตำแหน่งมาจุดประสงค์ของผมอย่างเดียวครับอย่างเดียวเท่านั้นก็คือ ตั้งใจว่า ก่อนตายขอเป็นพลเมืองชั้นหนึ่งของโลกขอประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเหมือนกับญี่ปุ่นเกาหลี ประเทศที่วันนี้ เขาไปไกลแล้วทั้งที่เมื่อก่อนเขายังเป็นประเทศ ที่ไม่พัฒนาเหมือนกันเท่านี้แหละครับและไม่มีทางทำอย่างอื่นได้ถ้าเกิดไม่มาทำทางการเมืองนี่ก็คือจุดประสงค์และความแน่วแน่ของผมเนี่ยครับ
ถ้าเกิด
ขอบพระคุณจริงๆครับ
อุบัติเหตุทางการเมืองตอนนี้เราจะทันไหมคะ
ก็
ค่ะ
ก็ขออวยพรให้ครับไม่อยากให้ประเทศไทยต้องไปเจอเรื่องอุบัติเหตุอย่างที่ไม่คาดคิดเลยครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
แสดงว่า มีพรรค
แล้วได้ลาท่านผู้ใหญ่ในพรรค
ได้รวบรวมไว้หลายคนแล้ว
เมื่อเช้าพอยื่นเสร็จแล้วเนี่ยโทรหาพี่ต่อเรียบร้อยแล้วครับท่านก็ให้กำลังใจ ก็ว่าจะโทร
ต่อว่า
จากกันด้วยดี
พี่ต่อว่า
พี่ต่อบอกว่าเคารพการตัดสินใจนะครับแล้วเราเป็นพี่น้องกันเสมอ
เพราะว่าเห็นข่าวมันมีชื่อพรรคออกมาแล้วอะไรแล้ว
โอ้ยังเร็วไปเยอะ
ไทยก้าวใหม่
ขอบคุณมากนะครับ
อันนั้นจริงประการใดคะ
ไปยื่นไปแล้วครับยื่นไปแล้วครับยื่น เรียบร้อยครับ
สักครู่สักครู่รอผลก่อนค่ะ รอผลก่อนรอผลก่อน
ค่ะสวัสดีท่านผู้ชม Reporter ทุกท่านนะคะก็ในวันนี้เราอยู่กันที่ทำการพรรคประชาธิปัตย์ค่ะซึ่งในวันนี้นะคะศาสตราจารย์ดร.สุชัชวีร์สุวรรณสวัสดิ์นะคะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะซึ่งก็ได้มีการเดินทาง พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะเนื่องจากจะมายื่นลาออกอย่างเป็นทางการออกจากสมาชิก พรรคนะคะคุณผู้ชมโดยท่านดร.สุชัชวีร์เนี่ย ก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่าวันนี้ตนเองได้ยื่นจดหมายลาออกจากสมาชิก ประชาธิปัตย์ทั้งที่ในทะเบียนพรรคการเมืองกต.และที่นายทะเบียนของ พรรคประชาธิปัตย์นะคะและอย่างที่ตนเองได้ แถลงการใน Facebook ค่ะ ก็ชัดเจนว่าตนเองอยากจะกราบขอบคุณสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ทุกท่านนะคะ ตัวเองขอบคุณหัวหน้าพรรคที่ได้ โทร ได้
เพราะว่าตอนนี้บอกมันไม่ได้ปจปแล้ว
ให้เกียรติแล้วก็ให้โอกาสกับตัวเองได้มีโอกาส พรรคการเมืองให้มีประวัติศาสตร์มาอย่าง ยาวนานนะคะและก็ในคำแถลงการได้เขียนชัดเจนว่า ไม่ได้เกิดจากความขัดแย้งแต่เกิดจากกระบวนการ
เธอไปไล่แอดเลย
และความฝันของตัวเองค่ะและอย่าง เห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะของประเทศจริงๆอย่างที่เราเห็นประเทศไทยที่ณขณะนี้กำลังอยู่ในภาวะที่วิกฤตนะคะและสถานการณ์ตอนนี้ ก็รอไม่ได้และด้วยความมุ่งมั่นนะคะที่จะแก้ปัญหาของประเทศที่เริ่มต้นด้วยจากการพัฒนาของคนในเรื่องของการศึกษานี่แหละคือความตั้งใจในอุดมการณ์อันแน่วแน่และตัดสินใจอย่างรอบคอบว่าจากนี้ไปค่ะ
รอดูเรื่อง
จะใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ทั้งหมดมาใช้ในการเปลี่ยนแปลงประเทศและเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงของ เรื่องของการศึกษา
ที่ คนก็แนะนำบอกว่าอย่าเช้าเกินไปนะอย่าสายเกินไปนะเดี๋ยวจะลงถนนไม่ทัน
หากการศึกษาไม่ดีเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะสร้างคนที่จะต่อสู้กับเศรษฐกิจหรือ วันนี้นะซึ่งวันนี้นะคะคุณผู้ชมประเทศไทยก็ลำบากมากและก่อให้เกิดปัญหาสังคมและครอบครัว ซึ่งทางด้านของดร.สุชัชวีร์เนี่ยก็ได้เห็นอยู่ว่าหากวันนี้เราไม่เปลี่ยนเราก็จะแพ้เวียดนามค่ะแน่นอนซึ่งตรงนี้ตนเองยอมไม่ได้นี่ก็คือเหตุผลและความตั้งใจและความมุ่งมั่นนะคะที่มายื่นออกในวันนี้ค่ะคุณผู้ชม สำหรับประเด็นที่มีกระแสว่าจะออกไปตั้งพรรคใหม่กับ คุณหญิงกัลยานะคะคุณผู้ชมซึ่งประเด็นนี้ก็ได้ทางด้านผู้สื่อข่าวก็ได้มีการสอบถามนะคะว่า จะเป็นอย่างไรต่อไปซึ่งก็ทางด้านดร.ก็ได้มีการเปิดเผยว่าขณะนี้ ก็ได้มีการพูดคุยกันอยู่นะคะแต่ก็มีการพูดคุยกับหลายๆฝ่ายค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่เพียงแค่ เป็นฝ่ายของ ไม่ใช่แค่การพูดคุยเพียงแค่2คนค่ะซึ่งก็ ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะซึ่งเมื่อสักครู่ผู้สื่อข่าวก็ได้มีการสอบถามนะคะว่า จะ พรรคใหม่เนี่ยจะประกาศเปิด ในเร็วๆนี้หรือไม่นะคะก็ทางด้านของดร.สุชัชวีร์เนี่ยก็ได้มีการระบุว่ายังคง ไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะ ก็ทางด้านของดร.ก็ กำลังจะยื่นแล้วนะคะคุณผู้ชมเข้าไปยื่นบริเวณด้านในค่ะของพรรคนะคะ ค่ะก็ ทางด้านของดร.สุชัชวีร์เนี่ยก็ได้มีการ อำลานะคะกับ สมาชิกแล้วก็ ทุกคนในพรรคของพรรคประชาธิปัตย์นะคะคุณผู้ชม
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ พี่เดียบพี่เดียบ
ก็ได้มีการบอกนะคะว่าขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะสำหรับการลาออกจากพรรคในครั้งนี้นะคะคุณผู้ชม
ขอบคุณมากนะที่ดูแลทุกครั้งเลยมาก็แบบให้กำลังใจเลยนะขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะก็คุณผู้ชมค่ะก็ขณะนี้ก็เสร็จสิ้นในการยื่นแล้วนะคะ
ตลอดเวลา ขออนุญาตนะครับ
ทุกอย่างนะคะคุณผู้ชม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะก็อย่างไรก็ตามนะคะ
เดี๋ยวนี้ สวยเซ็กซี่เลยนะ
ค่ะขณะนี้ก็ขอ
อ๋อปะปุ๊ขอบคุณมากนะครับ
ยุติสัญญาณลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะหากมีอะไรคืบหน้าเราจะขึ้นไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งค่ะขณะนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ